สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีนักเรียน สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง AI นะครับ Artificial Intelligence นะ ปัญญาประดิษฐ์ครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ก็บอกให้รู้ว่าเออ AI หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ย มันมันมีประโยชน์สำหรับเรานะครับ เราต้อง ศึกษามันแล้วล่ะที่จะนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวเรานะครับ ช่วยลดงานเรานะครับ ช่วย ในเรื่องต่างๆที่เราทำงานอยู่นะครับ ความจริงปัญญาประดิษฐ์มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ในการที่จะเอามันมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ที่ดังๆขึ้นมาปัญญาประดิษฐ์มีเยอะหลายตัวเริ่มมีหลายตัวเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ คราวที่แล้วที่ดังขึ้นมาก็คือ DeepSeek นะครับ DeepSeek นี่เป็นของ จีนนะครับ ของจีนเนี่ยเขา ได้ได้รับการอะไรล่ะ กันนะครับกัน กันในการเข้าสู่เข้าสู่ไอ้ วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนะ มากมายจากฝั่งอเมริกานะครับ โดยอเมริกาเขาคิดว่าเอ่อ AI เนี่ย ทางฝ่ายเขาน่าจะเป็นผู้พัฒนาให้ได้เกิด ประโยชน์ต่อประเทศของเขามากที่สุดนะครับ โดยเขาพยายามที่จะป้องกันไม่ให้จีนได้พัฒนาเกี่ยวกับเรื่อง AI นะครับ โดยการไม่ให้ไม่ให้ขาย อุปกรณ์ที่จะเอาไปเอาไปจำลองเหตุการณ์ต่างๆ นั่นเองนะครับ แต่ปรากฏว่า จีนเขาก็ เปิด DeepSeek ขึ้นมานะครับ ซึ่ง บนข้อจำกัดต่างๆ นั้นนะ DeepSeek พัฒนาได้ ไกลมากๆนะครับ แล้วก็ใช้ ใช้เงินน้อยกว่านะครับ เป็น สิบ เท่า ยี่สิบ เท่าของอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ อเมริกาก็ตกใจนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ DeepSeek ให้รู้จักนะครับ แต่ว่า เป็น AI ตัวแรกนะครับ ที่ผมจะเริ่มพูด คุยให้ฟังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมอยู่ใน เส้นสายเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ ก็เลย ลองเอามาทำเกี่ยวกับ การพัฒนาการเรียนการสอนดูว่าเขา ช่วยคิดอะไรได้อย่างไรบ้างนะครับ ความจริงแล้วมันได้ทุกอย่างเลยครับ ถ้าเป็นครูที่ใช้สอนแล้วก็เอามาช่วยในการ สร้างสื่อสร้าง กิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเป็นนักเรียนก็ให้ช่วยสอนช่วยอะไร ถ้าเป็นผู้ปกครองก็ให้ช่วย ให้ช่วยแนะนำลูกให้ช่วยในการค้นหาเนื้อหาอะไรต่างๆนะครับ เรามาดูก่อนว่า DeepSeek ช่วยพัฒนาการเรียนการสอนไทยได้อย่างไรนะครับ โดยผมเขียนพร้อมพร้อมก็คือคำสั่งนะครับที่ บอกไปให้ทาง DeepSeek เขาได้ ได้ ทำงานตามที่เราบอกนะครับ ผมเขียนไปง่ายๆ ผมบอกว่าช่วยบอกความสามารถของ DeepSeek ที่มีต่อระบบการเรียนการสอน ของครูนะ นักเรียนในประเทศไทยนะ ผมจำกัดไว้ในประเทศไทยนะครับ เกี่ยวกับครูและนักเรียนนะครับ ความสามารถเกี่ยวกับ การเรียนการสอนเนี่ยที่มีประโยชน์ต่อระบบการเรียนการสอนนะครับ ช่วยพัฒนาได้อย่างไรนะครับ ลองมาดูครับ ผมจะให้ ทาง เว็บเว็บ ในการออกเสียงนะครับ เป็นอ่านให้ฟังนะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยๆสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ลองมาฟังดูครับ
ช่วยบอกความสามารถของ DeepSeek ที่มีต่อระบบการเรียนการสอนของครูและนักเรียนในประเทศไทย DeepSeek สามารถสนับสนุนระบบการเรียนการสอนการของครูและนักเรียนในประเทศไทยได้หลายด้านผ่านเทคโนโลยี AI ที่ทันสมัย และความสามารถในการประมวลผลข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนี้คือความสามารถหลักของ DeepSeek ที่มีประโยชน์ต่อการศึกษา หนึ่ง การวิเคราะห์ข้อมูลและการประเมินผล การวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียน DeepSeek สามารถวิเคราะห์ข้อมูลการเรียนของนักเรียนเช่น ผลการสอบ พฤติกรรมการเรียนและความสนใจเพื่อช่วยครูในการวางแผนการสอนที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล หรือกลุ่มนักเรียน การประเมินผลแบบอัตโนมัติ สามารถตรวจสอบ และประเมินผลงานของนักเรียนได้อย่างรวดเร็ว เช่น การตรวจข้อสอบหรือการบ้าน ช่วยลดภาระงานของครู และให้ผลตอบรับแก่นักเรียนได้ทันที สอง การปรับปรุงเนื้อหาการสอน การแนะนำเนื้อหา DeepSeek สามารถวิเคราะห์ความต้องการของนักเรียน และแนะนำเนื้อหาการเรียนที่เหมาะสม เช่น วิดีโอบทความหรือแบบฝึกหัดเสริมเพื่อช่วยให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น การสร้างแบบฝึกหัดอัตโนมัติ สามารถสร้างแบบฝึกหัดหรือข้อสอบที่สอดคล้องกับหลักสูตร และระดับความสามารถของนักเรียนช่วยให้ครูประหยัดเวลาในการเตรียมการสอน สาม การเรียนรู้แบบส่วนบุคคล Personalized Learning การปรับเนื้อหาให้เหมาะกับแต่ละคน DeepSeek สามารถวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของนักเรียนแต่ละคน และปรับเนื้อหาการเรียนให้เหมาะสม ช่วยให้นักเรียนพัฒนาตามศักยภาพของตนเอง การติดตามความคืบหน้า สามารถติดตามและรายงานความคืบหน้าในการเรียนของนักเรียนได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ครูและผู้ปกครองทราบถึงพัฒนาการของนักเรียน สี่ การสนับสนุนการสอนออนไลน์ การจัดการชั้นเรียนออนไลน์ DeepSeek สามารถช่วยครูจัดการชั้นเรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การจัดตารางเรียนการแจ้งเตือน และการสื่อสารกับนักเรียน การสร้างห้องเรียนเสมือนจริง สามารถสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้เสมือนจริงที่ช่วยให้นักเรียนมีส่วนร่วม และโต้ตอบกับบทเรียนได้ดีขึ้น ห้า การพัฒนาทักษะภาษา การฝึกภาษาไทยและภาษาอังกฤษ DeepSeek สามารถช่วยนักเรียนฝึกทักษะภาษาไทย และภาษาอังกฤษผ่านแบบฝึกหัด อัตโนมัติ การตรวจสอบไวยากรณ์ และการแนะนำคำศัพท์ใหม่ ห้า ห้า การแปลและสรุปเนื้อหา สามารถแปลและสรุปเนื้อหาจากภาษาต่างประเทศเป็นภาษาไทย ช่วยให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้น หก การสนับสนุนการวิจัยและการพัฒนาหลักสูตร การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อพัฒนาหลักสูตร DeepSeek สามารถช่วยครูและสถาบันการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและตลาดงาน การค้นคว้าวิจัย สามารถช่วยครูและนักเรียนค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เจ็ด การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม การสนับสนุนโครงการนักเรียน DeepSeek สามารถช่วยนักเรียนในการคิดค้น และพัฒนาโครงการต่างๆ เช่น โครงงานวิทยาศาสตร์ หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ผ่านการให้ข้อมูลและคำแนะนำที่เกี่ยวข้อง การสร้างสื่อการสอน สามารถช่วยครูสร้างสื่อการสอนที่น่าสนใจ และทันสมัย เช่นภาพอินโฟกราฟิก วิดีโอ หรือแบบทดสอบออนไลน์ แปด การประหยัดเวลาและทรัพยากร ลดภาระงานครู DeepSeek ช่วยลดภาระงานด้านเอกสาร และการประเมินผลของครูทำให้ครูมีเวลาไปโฟกัสกับการสอน และการพัฒนานักเรียนมากขึ้น ลดต้นทุนการเรียนการสอน การใช้ AI ช่วยลดต้นทุนในการผลิตสื่อการสอนและจัดการชั้นเรียน สรุป DeepSeek มีศักยภาพในการปฏิวัติระบบการเรียนการสอน ในประเทศไทย โดยช่วยครูและนักเรียนในการจัดการข้อมูลการปรับปรุงเนื้อหาการเรียนรู้แบบส่วนบุคคล และการพัฒนาทักษะต่างๆ ผ่านเทคโนโลยี AI ที่ทันสมัย ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษา และเตรียมความพร้อมให้นักเรียนในยุคดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ New Chat เอ ไอ Generated for Reference Only.
ยังไงครับ AI ตัวแรก DeepSeek นะครับ ที่เกี่ยวกับการเรียนการเรียนการสอนก็ พอจะมองทาง ถึงประโยชน์ของมันได้อยู่แล้วนะครับ ความจริงแทบทุกตัวน่ะก็จะมีความสามารถในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแต่ละตัวนั้นน่ะก็จะมีความเด่นที่ต่างกันนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเอาตัวแรกที่อยากจะแนะนำก็คือ DeepSeek เนี่ยมา มาลองให้เขาวิเคราะห์ดูว่าเออจะมีประโยชน์ต่อการเรียนการสอน ของ คนไทยของประเทศไทยได้อย่างไรบ้างนะครับ แต่ละแต่ละอันแต่ละช่วงแต่ละแต่ละข้อเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าครูหรือผู้ปกครองเนี่ยเอาไป เอาไปเอ่อเอาไปวิเคราะห์ต่อนะครับ DeepSeek ก็สามารถที่จะ ช่วยสร้าง ช่วยสร้างงานใน ใน ในหัวข้อนั้นๆได้อีกนะครับ ก็เป็นการที่ลองท่านผู้ปกครองหรือว่าคุณครูหรือว่านักเรียนเนี่ยก็ลองไป ศึกษาค้นคว้าดูต่อนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์สำหรับตัวนักเรียนมากขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้ลองทำพรอมง่ายๆนะครับ เพื่อให้ DeepSeek ลองวิเคราะห์ เกี่ยวกับการเรียนการสอนในประเทศไทยดูนะครับ โอเคนะครับลองเราเริ่มเริ่มด้วยเรื่องง่ายๆก่อนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอยู่ใน ข่ายเกี่ยวกับการเรียนการสอนก็เลยเอามาดึงเข้าสู่เกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ คงที่ทำให้กระตุ้นความคิด ที่จะเอามันมาเพื่อพัฒนางานของ นักเรียนของครูหรือว่าของท่านผู้ปกครองได้ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ คิดว่าคงต่อไปก็คงขยับขยายมากขึ้นนะครับ จะได้ตัวรู้จักตัวอื่นมากขึ้น แล้ว ลองนึกถึงงานของเรานะครับ ว่ามันจะมาช่วยงานเราได้อย่างไร นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ด้วย AI ตัวอื่นๆอีกนะครับ จะเป็นการแนะนำช่วงแค่แนะนำนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้ละเอียดนะครับ ช่วงแนะนำให้รู้จักว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เอาเราจะเอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรได้บ้างนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่าผมครูสุวัฒน์ตอนนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับ AI ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ